สำหรับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แนะนำเกี่ยวกับการสมัครดู Prime Video ได้ฟรีถึง 3 เดือนนะครับ ทีนี้ก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามานะครับว่าถ้าเขาใช้กล่อง TrueID อยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นกล่อง Android TV ที่แถมมากับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านของ True นะครับ จะเพิ่ม Prime Video เข้าไปได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันครับว่าทำยังไง สำหรับในกล่อง TrueID เนี่ย ให้เรากดรีโมทเลื่อนมาที่หัวข้อแอปบนทีวี จากนั้นคลิกเลื่อนไปทางขวานะครับ เราจะเจอกับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ในหัวข้อนี้จะเป็นการเพิ่มแอปพลิเคชันลงไปในกล่อง TrueID นะครับ ให้เลื่อนหาหัวข้อ Prime Video นะครับ ถ้าหากไม่เจอให้คลิกเลือกไปที่แอปพลิเคชันอื่นๆ ในหน้าจอนี้ลองเลื่อนหาดูนะครับ จะมี Prime Video อยู่หัวข้อหนึ่ง ถ้าพบแล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกติดตั้ง รอสักครู่หนึ่งให้เขาติดตั้งจนเสร็จ จากนั้นสามารถเปิดใช้งานได้เลยครับสำหรับการลงชื่อเข้าใช้ Prime Video นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการสแกน QR Code ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ โดยเราจะต้องเอาโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยทำการสแกน QR Code จากนั้นให้กรอก User กับ Password ที่ผมเคยสอนไว้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะดู Prime Video บนกล่อง True ID TV ได้แล้วนะครับ ถ้าหากสงสัยตรงไหนก็ทิ้งข้อความไว้ด้านล่างนะครับ จะมาตอบให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ